สัมเบสตา มริสันติ มรณันตัง หิชีวิตัง ชรัมปิปัตตวา มรานัง เอวังธัมมา หิปา นิโน สัตว์ทั้งหลายจักตายด้วยกันสิ้น เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด แม้อยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายมีอย่างนี้เป็นธรรมดา ดะหลาจะมหันตา จา เย บาลเย จะปันดิตา สัมเบมัจจุวาสังยันติ สัมเบ มัจจุปรายนา ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนโง่ทั้งคนฉลาด ย่อมไปสู่อำนาจแห่งความตายทุกคนล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ยะถา ดันเด นะโค ปาโล คาโว ปาเช ติโคจลัง เอวังชรา จะมาจุจา อายุงปาเชนติปา นินัง คนเลี้ยงโคย่อมต้อนฝูงโคไป สู่ที่หากินด้วยพรองชั้นใด ความแก่และความตาย ย่อมต้อนอายุของสัตว์มีชีวิตไปฉันนั้นยะถา ปิกุมภาการัสสา กตามาติกภาชนา สัมเบเพดปริยันตา เอวังมัจจานาชีวิตัง ภาชนะดินที่ช่างหม้อกระทำแล้ว ล้วนมีความแตกเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นยาดิสัง วะปะเต พีชัง ตาดิสังลาภาเต พลัง กัญญาณกาลีกัญญา นัง ปาปกาลีจะปาปะกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ยันสปาปัง กตังกัม มัง กุสเลนะปิหิยติ โสมังโลกัง ปะภาเส ติ อัมพามุโต วจัน ดิมา ผู้ใดกระทำกรรมชั่วแล้ว ย่อมละเสียได้ด้วยกรรมดี ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนพระจันทร์โคจรห่างจากเมฆฉันนั้น อุดพินดุนิปาเต นะ อุดกุมโพ ปิภูรติ อาปุรติภาโลปาปัสสะ โทกังโทกัง ปิอาจินัง หม้อน้ำย่อมเต็มได้ด้วยหยาดน้ำชั้นใด คนโง่สั่งสมบาปไว้ แม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มได้ด้วยบาปฉันนั้น อุดบินดุนิปาเต นะ อุดกุมโพปิปุรติ อาปุรติทีโร ปุญญัสสะ โทกังโท กัง ปิอาจินัง หม้อน้ำย่อมเต็มได้ด้วยหยาดน้ำฉันใด คนมีปัญญาสั่งสมบุญไว้ แม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มได้ด้วยบุญฉันนั้นเอตกานังปิปาทา นัง อันทังยัตตวายถา ระหัง ปฏิปัชเช ธเมธา วีอปมาเด นะสัมบันดา นติ สาธุชนผู้มีปัญญา ทราบเนื้อความแห่งพระบาลีทั้งหลาย แม้มีประมาณเพียงเท่านี้พึงปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาท ในโอกาสทุกเมื่อเทอญ